แท่นขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งถูกสร้างขึ้นเพื่อสกัดจัดเก็บแปรรูปปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติที่อยู่ภายใต้พื้นมหาสมุทรแท่นขุดเจาะมีหลายแบบกันออกไปตามพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำมันอยู่ไม่ว่าจะบนบกแนวชายฝั่งหรือกลางมหาสมุทรด้วยความก้าวหน้าในภาคส่วนพลังงานและวิศวกรรมการเดินเรือโครงสร้างดังกล่าวจึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทนต่อสภาวะที่ยากลำบากที่สุดในขณะที่ลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาในทุกๆวันทำให้การเข้าถึงน้ำมันกลางมหาสมุทรก็ไม่เกินการพัฒนาของมนุษย์เพื่อเพิ่มผลผลิตสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญต่อการตอบสนองความต้องการน้ำมันทั่วโลกแพลตฟอร์มเหล่านี้ส่วนใหญ่ติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานไม่ว่าจะห้องพักห้องอาหารหรือแม้แต่สถานที่ออกกำลังกายเนื่องจากคนงานอาศัยอยู่บนโครงสร้างเหล่านี้เพื่อดูแลการปฏิบัติงาน อุบัติเหตุบนแท่นเหล่านี้อาจเป็นหายนะต่อชีวิตทางทะเลและชีวิตของมนุษย์ดังนั้นจึงมีระบบรักษาความปลอดภัยระดับโลกในการตรวจจับการรั่วไหลที่อาจจะเกิดขึ้น คลิปนี้ N Koios จะพาไปดูแท่นขุดเจาะน้ำมันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกในงานด้านวิศวกรรมการก่อสร้าง ก่อนจะไปรับชมคลิป N Koios ขอฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันด้วยอันดับที่ 5 ปิโตรเนียส ปิโตรเนียสตั้งอยู่ในอ่าวเม็กซิโกห่างจากนิวออร์ลีนรัฐลุยเซียนาไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ210 กิโลเมตร เป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 5 ของโลกปฏิบัติงานภายใต้บริษัทเชฟรอน โครงการก่อสร้างเริ่มขึ้นในปี 1997 จนถึงปี 2000 ใช้เวลาก่อสร้าง 3 ปีปิโตรเนียสเป็นแท่นน้ำมันแบบหอคอยที่เป็นไปตามข้อกำหนดซึ่งหมายความว่าได้รับการออกแบบมาให้แกว่งไปตามแรงของมหาสมุทรแทนที่จะพยายามต้านกระแสน้ำแท่นขุดเจาะนี้เคยเป็นโครงสร้างอิสระสูงสุดก่อนที่ตึกเบิร์จคาลิฟาในดูไบจะแซงหน้าไปการออกแบบที่ยืดหยุ่นของหอคอยแพลตฟอร์มทำให้สามารถแกว่งไปมาได้มากกว่า 2% ของความสูงเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วโครงสร้างส่วนใหญ่ในโลกนั้นได้รับการออกแบบมาให้แกว่งได้ไม่เกิน 0.5% ของความสูง นับเป็นการออกแบบที่ท้าทายงานด้านวิศวกรรมเป็นสุดยอดโปรเจกต์ของโลกกันเลยเป็นแท่นขุดเจาะที่ยึดกับพื้นมีความสูงจากฐานถึงบนสุด 640 เมตร ตัวแพลตฟอร์มนั้นมีความสูงเพียง 75 เมตรมีน้ำหนักโดยรวม 41,000 ตัน ผลิตน้ำมันได้สูงสุดมากกว่า 60,000 บาร์เรลต่อวัน มันถูกสร้างโดย McDermott International Limited ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการประกอบชิ้นส่วนในขณะที่สัญญาทางด้านวิศวกรรมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอุปกรณ์ safety ดำเนินการสร้างโดย WH Linder and Associates อันดับที่ 4 แท่นขุดเจาะโอลิมปัส โอลิมปัสเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันและก๊าซที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของบริษัทเชล เป็นบริษัทน้ำมันที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของโลก แท่นขุดเจาะมันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในอ่าวเม็กซิโก ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองนิวออร์ลีนส์สหรัฐอเมริกาไปทางใต้ 200 กิโลเมตร โครงการเริ่มตั้งแต่ปี 2010 ใช้เวลา 3 ปีในการก่อสร้างแท่นขุดเจาะ โดยใช้คนงานมากกว่า 24,000 คนในขั้นตอนการก่อสร้างและการประกอบ ฐานของแพลตฟอร์มสร้างขึ้นโดยอุตสาหกรรมของซัมซุงในอู่ต่อเรือแดวูของเกาหลีใต้ จากนั้นขนส่งไปยังเท็กซัสด้วยเรือ MV Blue Marine ซึ่งมาถึงในเดือนมกราคม 2013 ส่วนแท่นที่พักอาศัย ขุดเจาะและอื่นๆ สร้างขึ้นโดยบริษัท Kiwis Offshore Service เมื่อทำการประกอบแพลตฟอร์มเข้ากับส่วนฐาน จะมีน้ำหนักโดยรวมถึง 132,227 ตัน มีความสูง 124 เมตร มีคนงานปฏิบัติงานถึง 200 คน แท่นมีลักษณะลอยตัวบนผิวน้ำ ใช้สายเคเบิลยึดตรึงแท่นไว้ เพื่อไม่ให้ลอยไปจากพื้นที่ขุดเจาะ เริ่มใช้งานแท่นขุดเจาะครั้งแรกในปี 2014 ถูกขุดมากกว่า 48 หลุม ผลิตได้ถึง 360,000 บาร์เรลต่อวัน โครงการติดตั้งแท่นขุดเจาะน้ำมันมีเป้าหมายที่จะขุดไปจนถึงปี 2050 อันดับที่ 3 แท่นขุดเจาะไฮเบอร์เนีย ไฮเบอร์เนียเป็นหนึ่งในสองแท่นขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งที่ทำงานในสภาวะอาร์กติก ไฮเบอร์เนียตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือประมาณ 196 ไมล์หรือ 316 กิโลเมตร ทางตะวันออกของนิวฟันแลนด์ ประเทศแคนาดา มันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันสำรองในไฮเบอร์เนียและอาวาลอน ซึ่งเป็นหนึ่งในน้ำมันที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ถูกค้นพบน้ำมันที่อยู่ลึกลงไปถึง 3,500 เมตร และสันนิษฐานว่ามีปิโตรเลียมมากกว่า 3,000 ล้านบาร์เรล การสำรวจถูกค้นพบในปี 1979 และเริ่มการก่อสร้างแท่นขุดเจาะน้ำมันไฮเบอร์เนีย เริ่มขึ้นในปี 1991 เสร็จสิ้นการก่อสร้างภายใน 7 ปี มันเป็นโครงสร้างฐานแรงโน้มถ่วงขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักโดยรวมถึง 496,040 ตัน เริ่มผลิตครั้งแรกในปี 1997 มีความสูงจากฐาน 224 เมตร ผลิตน้ำมันได้มากกว่า 220,000 บาร์เรลต่อวัน ดำเนินการผลิตโดย ExxonMobil มีบริษัทหลายแห่งเป็นเจ้าของร่วมกัน เช่น Murphy Oil และ Chevron เนื่องจากภูมิภาคนี้มีสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย มีลมเหนือที่รุนแรง หมอก และภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ จึงถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการทำโครงสร้างที่มีความมั่นคง และทนทานตามที่ต้องการ เพื่อทนต่อสภาวะเหล่านี้ในขณะทำงาน และที่เป็นปัญหาที่สุดคือ ทนต่อภูเขาน้ำแข็ง อันดับที่ 2 แท่นขุดเจาะเพอร์ดิโด แท่นขุดเจาะน้ำมันและก๊าซเพอร์ดิโดเป็นแท่นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลก ตั้งอยู่ในอ่าวเม็กซิโกเกือบ 200 ไมล์หรือ 322 กิโลเมตร นอกชายฝั่งฟรีพอร์ต รัฐเท็กซัส ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำที่ลึกประมาณ 8,000 ฟุต หรือประมาณ 2,438 เมตร โครงการเริ่มขึ้นในปี 2010 และดำเนินการโดยหนึ่งในบริษัทน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดคือเชล โครงการนี้สูงเกือบเท่าหอไอเฟล ค่อนข้างท้าทายในแง่ของข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ เนื่องจากอ่าวถูกปกคลุมไปด้วยพายุไต้ฝุ่นและพายุเฮอริเคน มีกำลังการผลิตกว่า 100,000 บาร์เรล และก๊าซอีก 2 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน บรรจุคนงาน 172 คน เจาะหลุมไปมากกว่า 35 หลุม มีความสูงจากส่วนล่างสุดจนถึงบนสุด 266.7 เมตร ซึ่งแท่นดังกล่าวมีน้ำหนัก 53,000 ตัน โดดเด่นด้วยดีไซน์เสากระโดงแบบคลาสสิกอันเป็นเอกลักษณ์สร้างขึ้นในฟินแลนด์ โดยบริษัทก่อสร้างเทคนิค เสากระโดงที่มีขนาด 170 เมตร ผู้เชี่ยวชาญราว 12,500 คน มีส่วนร่วมในการออกแบบก่อสร้างและประกอบ หนึ่งในแท่นขุดเจาะน้ำมันที่ลึกที่สุดในโลก และมีดาดฟ้ากว้างพอๆกับสนามฟุตบอล 2 สนาม มาถึงอันดับที่ 1 แท่นขุดเจาะเบอร์เคน เบอร์เคนเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันและก๊าซที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งรัสเซีย ที่หันหน้าออกสู่มหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้กับเกาะซักฮาลิน นับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมอย่างแท้จริง มีการประเมินว่ากำลังการผลิตน้ำมันสูงสุดของแท่นคือ 4.5 ล้านตันต่อปี แท่นนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่มีราคาแพง และท้าทายที่สุดที่ดำเนินการโดยกลุ่มบริษัทน้ำมันรายใหญ่จากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อินเดีย และรัสเซียที่ใช้เงินถึง 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 425,000 ล้านบาท ในการสร้าง BERKUT โครงสร้างหลักแพลตฟอร์มวางอยู่บนเสาแข็งแรง4ต้นที่ลอยขึ้นเหนือน้ำทะเลได้รับการออกแบบโดยวิศวกรชาวรัสเซียและสร้างขึ้นในท่าเรือวอสตอตนีในภูมิภาครัสเซียตะวันออกโดยใช้คอนกรีตมากถึง 53,000 ลูกบาศก์เมตรและเหล็กกล้าอีก 26,000 ตัน มีน้ำหนักประมาณ 224,662 ตันและอยู่ลึกลงไปจากพื้นทะเล 35 เมตรดำเนินการเจาะหลุมไปมากกว่า 27 หลุม มีความสูงจากฐานถึงบนสุด 143.8 เมตร มีกำลังการผลิตน้ำมัน 88,000 บาร์เรลต่อวัน นับเป็นสุดยอดมหัศจรรย์ของโลกสิ่งก่อสร้างในยุคปัจจุบันทั้งเทคโนโลยีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ BERKUT เป็นแหล่งรวมเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทุกอย่างบนโลก